แอร์ ภัณฑิลาเตรียมชี้แจงเรื่องสามี งานเข้าเต็มๆสำหรับพิธีกรไซมินิแห่งรายการตกมันบันเทิง แอร์ ภัณฑิลา หลังมีชื่อเจ้าตัวและสามีไอซ์รัชสิทธิ์ถูกพุ่งเป้าว่าเป็นดาราอในข่าวอักษรย่อ ดาราสาวอและสามีที่เพิ่งแต่งงานกันเอี่ยวธุรกิจสีเทามีรายได้เดือนละ 50-60 ล้าน จนชาวเน็ตหลายรายแห่เข้าไปคอมเมนต์ถามข้อเท็จจริงจากเจ้าตัว IG แทบแตกทั้งที่ยังไม่มีการยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่ล่าสุดได้สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของแอร์ ภัณฑิลาได้รับการยืนยันว่าหากเจ้าตัวพร้อมจะชี้แจงเมื่อไหร่ก็จะบอกทันที เนื่องจากช่วงวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแอร์ยุ่งกับการจัดดอกไม้ให้ลูกค้าเพราะเปิดร้านดอกไม้จนแทบไม่ได้พักผ่อน ส่วนตัวแอร์มีโอกาสอ่านข่าวและคอมเมนต์ต่างๆแล้วขอเวลาพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงทันทีขอเวลาช่วงนี้แอร์เหนื่อยกับงานจริงๆรายละเอียดต่างๆรอติดตามในรายการตกมันบันเทิงวันนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 16 นาฬิกาที่ช่อง 9 กด 30 ห้ามพลาด